ยินหมดเลย
อะไรนะ
เมื่อก่อนตอนที่ฉันมีความรักมักจะเดินตามเส้นทางของคนอื่นอยู่เสมอ
แต่ก่อนตอนที่ฉันมีความรักก็คิดว่า แค่ทำตามความคิดของคนอื่นเคารพสิ่งที่เขาตัดสินใจ ดูแลคนอื่นให้ดีนั่นคือการดูแลความรักอย่างดีแล้วแต่จากนั้นฉันก็ได้รู้ว่าที่ทำไปไม่มีประโยชน์อะไรเลย จนฉันได้มาคบกับกวงซี เพราะเขาทำให้ฉันรู้สึกว่าที่จริงฉันเองก็มีดีฉันก็สมควรได้รับความรักเช่นกัน เขาทำให้ฉันมั่นใจมากขึ้น เพราะฉะนั้นตอนนี้ ฉันเลยไม่กลัวที่จะแยกกับกวงซีในระยะสั้นๆและไม่รู้สึกหมกมุ่นอยู่กับความไม่แน่นอนในอนาคต ฉันเชื่อในตัวเขา และเชื่อในความรักของเราสองคน นายใส่ผ้าคลุมล่องหนของแฮร์รี่พอตเตอร์เหรอฮะ ถึงว่าทำไมสุยย่นพูดกับฉันว่ากาแฟหวานเนี่ยที่แท้ก็หมายความว่าแบบนี้เอง
ที่จริงวันนี้ผมจะไปหาสุยย่วนเรื่องที่ว่าจะไปกวางโจวไหมเผื่อว่าจะพอตกลงกันได้เนี่ย ตกลงกันไม่สำเร็จแต่กลับเห็นแฟนของตัวเองจะใช้วิธีไหนให้ผมไปดี
งั้นเหตุผลที่ฉันอยากให้นายไป นายพอใจหรือเปล่า
มันก็พอใจครับแต่ก็เสียใจนิดหน่อย
เสียใจอะไรเหรอ
มีคนจะให้ผมไปกวางโจวพี่ไม่อยากรั้งผมสักนิดเหรอ
ที่แท้นายก็ชอบแบบนี้เองสินะ กงซี ฉันทำใจให้นายไปไม่ได้ ถ้านายไปแล้ว ฉันก็ไม่รู้จะใช้ชีวิตต่อไปยังไงดี กวงซี นายไม่ไปแล้วได้ไหม
ที่จริงผมก็คิดไว้แล้วว่าจะไม่ไปกวางโจว ผมอยากให้พี่รู้สึกปลอดภัย แต่ว่าวันนี้ พอได้ฟังสิ่งที่พี่พูดทั้งหมด ก็รู้ว่าพี่ไม่เหมือนเดิมแล้ว เพราะอย่างนั้นผมก็ อยากเป็นผมที่ดีกว่าเดิม เพื่อที่จะสามารถปกป้องพี่ไปได้ตลอด และเป็น power bank ให้พี่ ผมต้องการพิสูจน์ให้พี่เห็น ระยะทางที่ห่างกัน ไม่ใช่ปัญหาสำหรับเรา
Your eyes tell the secrets of life. Your lips make me Smile like a fool. Someday you realize you mean the world to me. In the portrait of you, the portrait of you.
แต่ว่า ผมยังมีของอย่างหนึ่งอยากให้พี่ดูครับ
ยังมีแต่ว่าอีกเหรอ
นี่
ข้อบังคับรักทางไกล
รบกวนอ่านแต่ละข้ออย่างละเอียดถ้าไม่มีปัญหาก็เซ็นชื่อได้เลยครับ
นายเก็บเอาไว้เองเถอะ
เอ๊ะ ไม่อยากอ่านหน่อยแล้วครับงั้นผมจะอ่านให้พี่ฟังผมจำได้หมดแล้ว ข้อที่หนึ่ง แบตห้ามหมดห้ามขาดการติดต่อถ้าอัดเสียงได้ก็อัดอย่าพิมพ์ถ้าวิดีโอคอลก็ให้มองอีกฝ่ายเยอะๆ ข้อที่สอง แม้ว่าจะยุ่งแต่ทุกวันต้องทำอะไรสักอย่างด้วยกันกินข้าวสักมื้อ ข้อที่สามรายงานให้ตรงเวลานอนหลับสบายไหมกินของอร่อยๆหรือเปล่า ถูกผมจับได้แล้วนะครับ กำลังจะแอบดื่มใช่ไหมล่ะ แต่ผมได้เห็นนิสัยที่แก้ได้ยากของพี่แล้วล่ะ คือลืมชาร์จแบตตลอดเลย
นายกลับมาได้ยังไงเนี่ย หึแอบกลับมาเหรอ
เสร็จงานก่อนกำหนดก็รีบกลับมาเลยครับ
อืมรีบขนาดนี้เลยเหรอ
ลำบากมากเหนื่อยมากครับ แต่ว่าวันนี้คือวันเกิดของอินอี้เคอ พี่สำคัญที่สุดครับ รอผมแป๊บหนึ่งนะ Happy birthday to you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  อธิษฐานสิครับ
<laughs>
<laughs> พี่อธิษฐานอะไรเหรอครับ
ไม่บอกหรอก เทียนก็โดนนายเป่าหมดแล้ว
ทำไมถึงไม่บอกผมล่ะ
ถ้าบอกมันก็จะไม่เป็นจริงนะสิ
ถ้าบอกก็จะไม่เป็นจริงงั้นเหรอครับ
ฉันเพิ่งนึกขึ้นได้ ครั้งที่แล้วนายก็นั่งตรงนั้นฉันก็นั่งตรงนี้ แต่ว่าตอนนั้นฉันยังไม่รู้จักนายเลย
ปีที่แล้วมีคนคิดว่าผมจะเข้าไปจีบตัวเอง
แล้วไม่ใช่หรือไงอ่ะ
เหมือนว่าจะใช่นะครับ
<laughs> ขอบคุณที่รีบกลับมานะ
จากนี้ทุกปีผมจะอยู่กับพี่เองครับ
คำอธิษฐานของฉันก็คือสิ่งนี้ล่ะ
จริงเหรอครับ ขออีกสักข้อสิครับ อันนี้เนี่ยมันได้แน่นอนอยู่แล้วนะ
ทำไมจู่ๆถึงกลับมาได้ล่ะ
วันสำคัญแบบนี้เนี่ยผมไม่กลับมาได้เหรอครับ
แล้วถ้าฉันนัดคนอื่นไว้ล่ะ หืม
พวกคนที่พี่จะนัดปฏิเสธทุกคนเลยไม่ใช่เหรอครับ
นายรู้ได้ยังไงเนี่ย ฮะ สีคงสีที่แท้
ผมพูดอะไรออกไปเหรอ
นายใช่ไหมอะ ฮะ
ภาพถูกขอแต่งงานในความคิดของพี่เป็นยังไงเหรอครับ
อืม ดีที่สุดคือไม่ต้องยิ่งใหญ่ แบบไม่ต้องมีคนมามองเยอะแยะนะนะ
แล้วพี่อยากได้อะไรครับ
<laughs> ฉันไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้เลย ก็อาจจะ อืม แหวนที่ดูเรียบง่าย ก็พอละมั้ง
แบบนี้ล่ะ นี่เนี่ยแค่ชั่วคราวครับ และผมจะเปลี่ยนให้เป็นของจริง ไปกันเถอะครับ
จะเปลี่ยนให้เป็นของจริงตอนไหนล่ะ
อ๋อ เปลี่ยนตอนไหนดีนะ